สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดลูกจ้าง500ชีวิตปล่อยโฮถูกบริษัทดังลอยแพแถมไม่ยอมจ่ายเงินเดือนเมื่อวันที่ 4 มิถุนายนเพจแรงงานเพื่อสังคมได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของลูกจ้างบริษัทหนึ่งที่จู่ๆก็ถูกนายจ้างเบี้ยวไม่จ่ายเงินเดือนทิ้งภาระให้พนักงานต้องไปหาเงินเลี้ยงครอบครัวเองโดยทางเพจให้รายละเอียดว่าลอยแพลูกจ้างกว่า500คนบริษัทบริหารนิติบุคคลหมู่บ้านและคอนโดไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานโดยไม่ทราบสาเหตุเหมือนพนักงานจะโดนลอยแพสื่อสังคมช่วยตรวจสอบด้วยบริษัทพ็อปจุดๆจำกัดไม่จ่ายเงินเดือนพนักงานมีพนักงานได้รับความเดือดร้อนจำนวน500กว่าชีวิตไม่มีการตอบหรืออธิบายเหตุผลใดๆจากกรรมการหรือผู้บริหารสักคนเมื่อเดือนเมษายนก็แบ่งจ่ายเงินเดือนพนักงาน 60 60% 40% ทำให้พนักงานที่มีภาระจะต้องจ่ายภายในครอบครัวเดือดร้อนเป็นอย่างมากเพราะต้องไปกู้เงินที่อื่นมาใช้จนกว่าจะได้เงินครบต่อมาถึงเดือนพฤษภาคมหนักกว่าเดือนที่ผ่านมาเนื่องจากไม่มีการจ่ายเงินเดือนสักบาทและไม่ได้รับการอธิบายใดๆเหมือนจะลอยแพพนักงาน500กว่าชีวิตทิ้งภาระให้พนักงานต้องไปหาเงินใช้เองเพื่อประทังชีวิตเดือนนี้ทำงานฟรีทั้งเดือนพนักงานเดือดร้อนเป็นอย่างมากโดยกรรมการหรือเจ้าของบริษัทก็ไม่ได้ใส่ใจไม่สนใจแม้พนักงานจะเดือดร้อนมากแค่ไหนบริษัทกระจายอยู่หลายเขตเช่นบางนาสวนหลวงประเวศวัฒนาคลองเตยพระโขนงพนักงานบางส่วนมาแจ้งที่เขตประเวศเคสนี้มีคนร้องขอให้ช่วยโพสต์แต่ไม่ได้ร้องขอให้ทางเพจช่วยอะไรนอกจากการโพสต์แจ้งบอกนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsonline.com ขอบคุณค่ะ